สวัสดีนะครับทุกๆคนวันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปนะครับ อบอกว่าผมอยากจะขาย ไอ ดี ผมเองนะครับมันเป็น ไอ ดี ผมเอง ไอ ดี ผมเลยแหละนะครับ ถามว่าทำไมถึงอยากขาย ผมอยากได้ ไอ ดี ใหม่ นะครับ ผมอยากได้ ไอ ดี ใหม่ ที่มีชุดไฟนะครับ ตัวเนี้ย ไอ ดี เนี้ยผมเคยมีชุดไฟครับเคยมีชุดไฟนะแล้วเมื่อ ตอนผม stream ในใน YouTube อ่ะ save มันหายช่วงนั้นนะครับ save มันหายเขาคืนแต้มมาให้ผมทั้งหมดสี่ สองร้อยสี่สิบล้านนะครับโดยที่ไม่คืนชุดไฟผมเขาบอกไม่สามารถคืนชุดไฟผมได้ผมมี make แค่ชุดเดียวนะครับเต็มตัวเลยนะครับเสื้อหน้ากางเกงนะครับเขาไม่คืนให้ผม คืนแค่แต้มไม้ผมแค่สองร้อยสี่สิบล้านตอนนั้นผมเล่นได้ประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องไปหาดูใน YouTube ไม่รู้ อี พี ไหนเพราะมัน save หายกลาง stream ตอน stream อยู่เลยนะครับ ผมเลยอยาก จะได้ ไอ ดี ที่มีชุดไฟนะครับผม ไอ ดี น้องผมอยากจะขายเหมือนกันเป็น ไอ ดี ชุดไฟ ของ The White เป็นตัวที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วนะครับเต็มชุดเลยน้องจะขายผมผมก็เลย ไม่รู้จะเก็บ ไอ ดี ผมไว้ทำไมเหมือนกันนะครับถามว่า คุ้มไหมถ้าจะซื้อ ไอ ดี ผมเดี๋ยวลองมาดูนะครับลองมาดูว่าถามว่าคุ้มไหมเนี่ยต้องลองดูว่า ไอ ดี ผมมีอะไรบ้างนะครับ ดี แอล ซี ครับขาดแค่ตัวใหม่ ล่าสุด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดอย่างเดียวนอกนั้นมีหมดมีครบนะครับ perk นะครับผมไล่ดูให้เลย นะครับ เต็ม ทุกช่องเลยนะครับตันสามตัวทุกช่องสาม สามขีดทุกทุกทุก perk เลยนะครับของ The White ตัวที่สองนะครับดู อ่าเดี๋ยวดู The White ก่อนแป๊บนึง นี่นะครับ <coughs> พวก offering พวก item พวก item นะครับก็ของ The White จะมีประมาณนี้ offering ก็จะประมาณนี้ นะครับ add on เมื่อกี้ add on นะครับ offering อันนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะ ตัวที่สอง make Thomas ครับ perk จุติสามนะจุติสามหมดแล้วนะครับ เหมือนกันครับตันเลย สามขีดทุก perk item ครับ add on แล้วก็ offering นะครับ คอเด็ด เหมือนกันครับ ไปดูที่ perk ก่อน นะครับสามขีด ตันเหมือนกันนะครับจุติสามเหมือนกัน item ครับ add-on offering Take Park จุติสามเหมือนกันครับดูได้นะจุติสามเหมือนกัน ดูขวามือตรงเนี้ยนะครับดูเอา perk สามขีดทั้งนั้นนะครับ <coughs> item ก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันครับ add-on แล้วก็ offering เนียครับ ไปดู perk ก่อน สามขีดทั้งนั้นนะ ตันตันเลยครับ item add-on ครับ แล้วก็ offering ประมาณนี้นะครับ ลุงบินใช่ปะ perk โทษทีนะครับปิดเสียงเฟซเด้ง สามขีดนะครับ perk เหมือนกันตันเหมือนกันนะครับตันเหมือนกันเดี๋ยวจะมันจะไปตันถึงตัวไหนเดี๋ยวรอชมเอานะ item ครับ add-on แล้วก็ offering เดวิดคิงครับ ตันเหมือนกันนะครับ perk นะ item add-on ครับ แล้วก็ offering ตัวต่อไปก็เป็นลอรี่ จุติตามเหมือนกันนะ ผมเป็นคนชอบเล่นเซอร์ครับก็เลยอัพไปเยอะหน่อย ทันทุกตัว item add-on แล้วก็ offering ตัวต่อไปก็จะเป็นลุงเอสนะครับ perk ตัวตีสามเหมือนกันนะครับ ตัน item add-on แล้วก็เหมือนเดิม เฟิงหมิงครับ perk ตัวตีสามนะครับ item add-on แล้วก็ offer ต่อไปก็เกวนตินนะครับ perk เห็นไหม จุตีสามครับ perk ตัน item ครับ add-on offering นักสืบ จุติสามนะครับ perk ก็ขาดอยู่อันหนึ่งผมไม่ได้อัพ เพราะมันไม่จับมันผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะ perk นี้ item add-on ตัวพวกนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะ offering เอาไปเก็บได้ต่อนะแต้มอ่ะมีเค้กมีปาร์ตี้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เคสอ่ะหลังจากตัวแท็บมาแล้ว เคสนี่จะยังไม่ได้จุตินะครับผมอัพไว้เอาไว้เอา perk แค่อย่างเดียว นะครับ item ก็มีอยู่แค่นี้ add-on ก็แค่นี้ offering แค่นี้ นะอดัมครับไม่ได้จุตินะครับ ตัวหลังๆมาจะไม่ได้จุติแหละนะครับ item add-on offer เจฟ ไม่ได้จุติ item add-on offer เจน perk item add-on อันนี้ offer แอดซี่อันเนี้ย <coughs> จุติสามตัวเนี้ย ถ้าผมน่าจะใช่ครับ ใช่ครับ จุติสาม perk ตัน ไม่ตัน ไม่ตัน ไม่ตันครับ ขาดอยู่ แต่ผมไม่ได้อัพต่อ item add-on แล้วก็ offering หลังๆมานี่ผมไม่ได้อัพเลยนะครับ อัพแค่ อัพ perk care อย่างเดียวนะ นี่ก็ เหมือนกันนะครับ พอมีเล่นแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรตัวหลังๆนะ อัพแค่ perk care ไปใช้ นะครับ เนี่ยเซอร์ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เซอร์มีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู healer เริ่มจากตัวแรกแท็ปเปอร์ครับ ตัวตีสาม perk ก็ ขาดน่าจะขาดแค่ล็อกเครื่องนี่แหละ อีกขีดหนึ่งมั้งนะ add-on แล้วก็ offering นะครับ โมลีก็สี่สิบกว่า ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่น killer ครับแต่อัพทิ้งไว้เฉยๆ วินวอล์กครับ น่าจะตันนะวินวอล์ก อ๋อไม่ตันไม่ตัน นะครับ ไม่ตัน ขาดอยู่ไม่เท่าไหร่ add-on ก็ประมาณนี้ offering ก็ ประมาณนี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ หมด Blood Point ไปเยอะมากนะครับ เยอะมากๆ น่าจะเกือบ อุ้ยประมาณ ห้าหกสิบล้านมั้งตัวเนี้ยนะ perk ครับ น่าจะตันนะเลือดผมคนชอบเล่น เล่นเรื่อย อันนี้ก็ add-on ดูดิ ผมหมดกับมันเยอะมากๆ ตัวนี้เยอะคนน่าจะเกินห้าสิบอ่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ น่าจะเกินห้าสิบดู add-on พวกนี้ผมไม่เคยใช้ ผมจะใช้อยู่สอง สอง สองอย่างเนี้ย อันอื่นดูดูครับ อืม เจ็ดแปดร้อยอะ add-on สีขาว offering ก็ดูนะครับ ปาร์ตี้ห้าสิบ ดาน โมลิสองร้อยเก้าสิบ เค้กขยะแขยง มือนี่มีให้อีกเวลาใส่ไป add-on จะได้ไม่หาย ดูครับ โมลิเขียวแปดสิบ พุดดิ้งมีร้อยสามสิบกว่า โมลิเหลืองร้อยแปดสิบเก้า ดู add-on offering อื่นๆเยอะ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมใช้แต่แค่เนี้ย เขียวสีเขียว ตัวนี้น่าจะอัพเยอะสุดแล้ว Nurse ครับ Nurse Nurse ก็น่าจะเต็ม add-on ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ Nurse offering กระต่ายครับ เหลือไม่เยอะนะ เหลือไม่เยอะ add-on ก็ประมาณนี้ offering ก็แค่นี้เองไม่ได้เยอะอะไร ไมเคิล ไมเคิลนี่ก็น่าจะตันครับ สามขีดหมดเลย จุติสามนะ แต่จุติสามทุกตัวนะที่ผมเปิดมาเมื่อกี้ add-on ครับ เดอะแฮกก็จุติสามนะครับ เออก็สามขีดหมด add-on ด็อกเตอร์ ขาดแค่ไม่กี่ perk นะครับ add-on ก็มีอยู่ประมาณนี้ ผมไม่ว่าได้เล่นหรอก แต่ผมอัพทิ้งไว้ ไอ้หยอย อันนี้ไม่ได้จุติแล้ว เริ่มมาหลังๆ คือไม่ได้สนใจเรื่อง perk แล้ว แค่เอา perk แชร์อย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ เฟดดี้ เฟดดี้นี่น่าจะ perk น่าจะขาดไม่เยอะ เห็นป่ะ สามขีดหมดแล้ว สามขีดหมดเลยนะครับ เฟดดี้ จุติสาม add-on ก็ประมาณนี้ เดอะพีคครับ ไม่ได้อัพเลย อัพให้มันเอา perk แชร์อย่างเดียว ตัวตลก จุติสาม เพิ่ก็ขาดอีกไม่เท่าไหร่นะครับ Add on Offering ลิน ลินนี่น่าจะ น่าจะครบ ครบครับ สามขีด Add on ก็ประมาณนี้ เยอะอยู่นะครับของลิน Offering ก็นี่โอลี่สี่สิบ ลีเจียน เมื่อกี้นี่นี่สามป่ะ น่าจะสามครับ ขาดอีกไม่เท่าไหร่ก็เต็ม Add on Offering อ้วก ขาดก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็สาม perk ก็มีให้เล่นอยู่เหมือนกัน
Nepahun Dingir Hotuvar.
Add on ครับ Calling นี่ก็ไม่ได้อัพแหละโกดเฟนไม่ได้อัพเนโมไม่ได้อัพ โอนิไม่ได้อัพไปแบบเอาแค่ perk แชร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นเลย น่าจะเป็นไอเบนซ์สเนปนะครับ เอา ไอ ดี ผมไปเล่นแล้วไปอัพทิ้งไว้ ผมเล่นไม่เป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ผมก็ อยาก ลองติดต่อถามราคาดูก็สามารถติดต่อมาในแฟนเพจใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมใส่แฟนเพจไว้ให้นะครับ ยังไงก็ลอง เสนอมาดูไม่โดนแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเล่นทั้งนั้น ไม่ได้เอาไปแฮ็กแต้มแฮ็กเซฟแฮ็กชุดไฟ ไม่เคยนะครับ ไอ ดี ผมขาวสะอาด ชั่วโมงบิน หกพัน กว่าๆนะครับ มีบอกหมดใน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  Steam ผมในลิงก์ Steam ผมนะครับ ถ้าอยากได้อยากลองถามว่าราคาอะไรยังไงเท่าไหร่ ทักแฟนเพจผมมานะครับ ทักแฟนเพจมาผมอยากได้ ไอ ดี ใหม่แค่นั้นเอง ทิ้ง ไอ ดี หกพัน กว่าชั่วโมงไปเอา ไอ ดี สองพัน ชั่วโมง แต่มีชุดไฟเดอะไว้เป็นตัวที่ผมชอบเล่น ผมเป็นตัวคนชอบเล่นเดอะไว้อยู่แล้วนะครับ อยากได้นะ อยากได้ก็เลย ลองมาเสนอขายดู ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อแฟนเพจผมไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ